สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมพระเครื่องในคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือหรือว่าถูกใจนะครับผมหมายเลขไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมถ้าได้ถูกใจรายการไหนก็สามารถจดไว้ได้เลยนะครับผมขั้นตอนถัดมานะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมสองขั้นตอนนะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ในไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมแล้วก็แจ้งแค่ว่านะครับผมสนใจเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนี้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนี่ยนะครับจะเป็นที่ระลึกนะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลานะครับผมพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมอายุวัฒนมงคลนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับรุ่นเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะครับผมในชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันแต่ละองค์นะครับอันนี้จะเป็นหมายเลของค์แรกนะครับผมในชุดหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับนี่นะครับผมจะมีสามองค์สามเนื้อเลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับผมพร้อมพระชุดนี้นะครับผมสามองค์นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมต่อโค้ดกรรมการด้วยนะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผมนี่นะครับเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสามองค์สามเหรียญนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมองค์ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเหนือดวงปีหกสองนะครับผมหรือว่าเหรียญเหนือดวงรุ่นที่หนึ่งนั่นเองนะครับต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญเหนือดวงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมต่อโค้ดกรรมการนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ผิวเดิมๆนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่สองแล้วนะครับผมในชุดนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสามองค์นี้นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นชุดเหนือดวงนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดกรรมการด้วยนะครับพี่ๆเป็นเหนือดวงรุ่นที่หนึ่งนะครับผม สวยงดงามนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ ปีพศสองห้าหกสองนะครับผมอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขสองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรพรล่างนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับผมอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ที่ระลึกเอ่อที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสองนะครับ สวยๆเดิมๆครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โตนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับองค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อผงเกสรนะครับผม นี่นะครับผมหรือว่าท่านใดสนใจจริงๆนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผม ยินดีแบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับผมที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชาหรือว่าศรัทธา ในพระองค์ที่พี่ๆชอบนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมนี่นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเป็นพระองค์ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ผงอุดนะครับพี่ๆองค์นี้ผมได้รับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำใบประกาศนียบัตรออกมาให้พี่ๆดูนะครับผมอันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับราคาแบ่งปัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเป็นประเภทพระเนื้อดินยอดนิยมนะครับผมรายการที่สามหกสามนะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมรายการต่อไปครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมหมายเลขที่สองนี่จะเป็นแหวนนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินันทโรนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม ไซส์แหวนนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าผมใส่อาจจะไม่พอดีนะครับผมเพราะว่านิ้วผมเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผม นิ้วผมจะอยู่ประมาณสักเอ่อสี่สิบเก้านะครับผมประมาณนี้สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับ แหวนนะครับผมนี่นะครับ ใต้ฐานจะมีตอกโค้ดนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นอักขระอักษรนะครับผมนี่นะครับเป็นตอกโค้ดกอไก่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูหัวแหวนนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสวมแหวนให้ดูนะครับนี่นะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมท่านใดชอบนะครับผมหรือว่าตรงไซส์นะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะชอบไปเก็บก็ได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมผมได้มาแบบนี้นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่หกนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมพศสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับพี่ๆเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมด้านหลังนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมพี่ๆหมายเลขที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมเดิมๆนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอ ที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผมองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมหมายเลขแปดนี้ก็ จะเป็น พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลังแบบนะครับ นี่นะครับผมเนื้อเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับผมปิดแผ่นทองนะครับผมหน้าหลังนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่ถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจอย่างไรก็สอบถามมากันได้ตลอดนะครับพี่ๆได้ที่ช่องทางนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้านะครับผมรายการที่เก้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้มีรอยจานเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผม อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับผมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมจังหวัดนนทบุรีนะครับผมองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับผม ข้าวหลามตัดนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็น พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆนี่นะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดนะครับผมฝั่งตะกรุดนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมกำไลข้อเท้านะครับผมนี่นะครับ องค์พระนะครับผมอยู่ในเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับ พระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อก้นครกรายการนี้นะครับ องค์ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม หลวงพ่อทวดหลังเรียบนะครับผมหรือว่าพิมพ์เตารีดนั่นเองนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผม พิมพ์เตารีดนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมลงกล้องให้ดูนะครับ ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับดูผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรเวลาผมลงกล้องนี่ก็จะลงให้ดูอย่างชัดๆแล้วนะครับผมจะพยายามลงให้พี่ๆ ได้ชมผิวขององค์พระกันจริงๆนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับผมนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อดำๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับรายการที่สิบสามนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม อยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆดูผิวด้านในก็สวยงดงามนะครับ นี่นะครับผมเนื้อเข้มขลังเลยนะครับผมเนื้อสีดำนะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบสามนี้นะครับ นี่นะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรเข้าไปในกล้องนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการที่สิบสี่นี้ก็จะเป็นเอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมองค์นี้จะมีเม็ดข้าวนะครับผมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมห้าเม็ดนะครับเป็นเม็ดข้าวสีดำนะครับผมเห็นไหมครับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อย ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมรายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการที่สิบห้าจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ นี่นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมไม่ผ่านการล้างอะไรมาทั้งนั้นนะครับเป็นพระบ้านนะครับผมเก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมองค์สุดท้ายที่ผมมีแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่สิบหกใน อี พี นี้นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ สิทธานากาสร้างถวายนะครับพี่ๆวัดป่าถ้ำขานจังหวัดสกลนครนะครับผม รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมกรอบสมเด็จนะครับนี่นะครับผมเป็นเลี่ยมกรอบสมเด็จลงยาสีแดงเลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จรุ่นหนึ่งร้อยปีนะครับผมฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับ วัดระฆังโคสิตารามนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าสมเด็จหนึ่งร้อยปีวัดระฆังนั่นเองนะครับด้านหลังก็จะประทับตรานะครับวัดระฆังโคสิตารามเลยนะครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมองค์ที่สิบแปดนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาพังพการนะครับผมพระปิดตาพังพการนะครับ นี่นะครับผมหรือว่าปิดตาเขาอ้อนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาพังพการนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นประทับเอ่อเป็นต่อโค้ดนะครับผมเป็นหนุมานนะครับเออไม่ใช่นะครับเป็นราหูอมจันทร์นะครับผมพอดีจำผิดนะครับนี่นะครับผมหรือว่าองค์องค์พ่อจตุคามนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สำหรับพระปิดตาพังพการนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เดี๋ยวขออนุญาตจับหมายเลขสักครู่นะครับผมสิบเก้านะครับผมรายการที่สิบเก้านี่ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับนี่นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผม ผิวเดิมนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมนี่ครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับผมเป็นรุ่นไตรมาสรวยทันใจนะครับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาหลวงปู่หมุนรุ่นรวยทันใจนะครับหมายเลขที่ยี่สิบใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามกันได้นะครับผมชื่อรุ่นดีนะครับผมรุ่นรวยทันใจนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี้ก็จะเป็น องค์ที่ยี่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมเสาห้าบูชาครูนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุนนะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับผมนี่นะครับ ขนาดจะเท่ากับเหรียญจิโกหลวงปู่โตเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเสาห้าบูชาครูนะครับหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับพระปรมาจารย์นะครับผมนี่นะครับอมตะนะครับผม มหาพระนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขสามเก้าหนึ่งนะครับพี่ๆเป็นรุ่นเสาห้าบูชาครูนะครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับผมต่อโค้ดนะครับสามเก้าหนึ่งนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผม องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกได้มาแกก็บอกว่าเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม สำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนั่นเองนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมปีพศสองสี่หกหกนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ เดิมๆมากกว่านะครับพี่ๆ <laughs> ใช้คำผิดไปนิดนึงนะครับผิวจะเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดชอบความเก่าความเดิมลองพิจารณาลองดูลองชมก่อน รายการนี้ก่อนได้ครับราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับผมรายการต่อมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับเมตตามหานิยมนะครับผมวัดโพสีสะอาดนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆนี่นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับผมสวยๆเดิมๆครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสามเจ็ดศูนย์นะครับด้านบนนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับพี่ๆ เมตตามหานิยมนะครับผมสวยงดงามครับ วัดโพสีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้ก็จะเป็นพระกำลังแผ่นดินนะครับผมสมเด็จจิตตลดานะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับสำหรับพระสมเด็จจิตตลดานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ ผิวจะเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมธรรมดานะครับผมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ สวยงดงามครับผม ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผมรายการที่ ยี่สิบห้า นี่จะเป็นพระปิดตานะครับมหาอุตตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมมหาอุตตโมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับผมมหาอุตตโมหรือว่าพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับผมรายการนี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะครับหรือว่าพระปิดตามหาอุตตโมนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้ครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับสนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ๆติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมผมฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับเอ่อแล้วก็นะครับผมผมนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมแจ้งเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ช่องทางด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ